ตอนนี้เราอยู่ที่
คุณผู้ชมอ่ะ
สังขบุรีค่ะ
สังขละบุรีนะครับ
เดี๋ยวเราจะล่องไปเรื่อยๆ กลุ่มโรฮิงญาเพื่อนพี่รออยู่นะครับผมเฮ้ยมีประวัติอยู่โรฮิงญาคุยด้วยนึกว่าเพื่อนกัน อือหือ อือหือ แม่นึกว่าอยู่ใน Elle Fashion Week จ๊ะเอ๋เจอกันอีกแล้ว พวกเราทริปเปิ้ลโอโฟร์แบ็ก ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทริปนี้เป็นทริปนอกอุทยาน อี พี ที่สามของพวกเราแล้ว มาครับ ตามมามา พวกเราสตาร์ทที่บ้านพี่ปูพี่จืดนะครับ ซึ่งอยู่แถวบางกรวย โดยใช้เส้นทางตลิ่งชัน พุทธมณฑลศาลายา ทางหลวงหมายเลข สามสามแปด มุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครปฐม ทางหลวงหมายเลขสี่ ผ่านเทศบาลนครปฐมนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างเส้นนี้จะผ่านอุทยานแห่งชาติ สาม อุทยานด้วยกัน เรียงลำดับเลยนะครับผม หนึ่ง อุทยานแห่งชาติเอราวัณ สอง อุทยานแห่งชาติไทรโยค และ สาม อุทยานแห่งชาติเขาแหลม ซึ่งอยู่ใกล้กับสังขละบุรีมากที่สุด จากนั้นเราก็จะมุ่งหน้าต่อไปถึง สังขละบุรี ระยะทางจากบางกรวยไปสังขละบุรีโดยประมาณนะฮะ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เราใช้เวลาเดินทางกันทั้งหมด ประมาณ หก ชั่วโมงครึ่ง รวมแวะพักแล้วด้วย สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะไปที่สังขละบุรี ถ้ามีเวลาเหลือ แนะนำให้ลองแวะอุทยานแห่งชาติทั้งสามที่นี้ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ตามที่สะดวกนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีข้อมูลของอุทยานทั้งสามที่นี้นะครับ เข้าไปดูที่ช่องเราได้เลย โดยเอราวัณจะอยู่ที่ อี พี ห้า เขาแหลมสันหนอกวัวจะอยู่ที่ อี พี เจ็ด และ เจ็ดจุดหนึ่ง ส่วนอันสุดท้ายคือไซโยกคือ อี พี สิบสอง นะครับ ลองตามเข้าไปดูครับ หาข้อมูลจากที่นั่นได้เลย
อยู่ไหนแล้วพี่ปู
ตอนนี้เราอยู่ในห้องพักที่สังขบุรีครับ จัดแจงสมบัติกันอยู่ เหมือนสิบล้อคว่ำเลยตอนเนี้ย
อุปกรณ์เยอะมาก
พี่ดาวตายแล้วครับ
เตรียมตัวแล้วครับผมเตรียมตัวพร้อมเสมอ
ตื่นแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปล่องเรือกันใช่ไหม
เดี๋ยวเรา ใช่ใช่
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเย็นนี้มีหมูกระทะด้วยใช่ไหมครับ
ครับใจเย็นครับอดใจอีกนิดนึงครับพี่ดาว
โอ้
เรื่องกินนี่
วับ วับไปกินหมูกระทะเลยได้ไหม
ตัดตัดตอนไปตอนนั้นเลยฮะ
ตัดตอนไปที่หมูกระทะเลยอ่ะเดี๋ยวเราเอาหมูกระทะมาอวดแล้วกันเนาะหลังจากที่ไปล่อง ล่องเรือเสร็จ
ครับไปเจอกันที่เรือนะ ไปครับ ไปลงเรือกัน
ไปไหนก่อนเดี๋ยวก่อนไปไหนไปไหน
ไปไหน
ไปลงเรือกัน
บอกก่อนว่าเราอยู่
ไป
บอกเขาด้วยสิ
ที่ไหนบอกก่อน
เชียงใหม่
จะพากันไปไหนเขาก็ยังไม่รู้เลยคุณคุณผู้ชมอ่ะ
เออ ตอนนี้เราอยู่ที่
สังขบุรีค่ะ
สังขละบุรีนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
เรากำลังจะไปร่องเรือ
ล่องเรือเมืองบาดาลครับ
ว้าว
อ่าไปดูวัดสามวัดที่จมแม่น้ำนะครับว่า
ครับ
อืม
เป็นยังไงกันบ้าง
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเรามีพิธีกรใหม่ปะ
มีเรามีมีพิธีกร
ใช่
เป็นญาติห่างๆของน้องพี่กระพลอยนะครับ
ใหม่ อ่านี่
นี่พี่กระเกลือ
พริกกับเกลือกูขอน้ำจิ้มมาเฮ้ยกูขออะไรนะฝรั่งมาจิ้มเลยได้ไหม
ขอที่ ฝรั่งอ่ากูมะม่วงแล้วกันมะม่วง
ป่ะป่ะป่ะพี่
เออ
นะครับผม
เขารอละพี่เขารอละป่ะป่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันครับ
พี่ก็เราแล้วเหรออ่ะงั้นเราไปกันไปไป
สังขบุรีครับ
สังขบุรี
เขาแหลม
ถอดรองเท้าดีกว่าสบายแล้ว
เรือเรากำลังออกมาครับ
เรือออกแล้วครับ
ครับผม น้องชื่ออะไรเออเดี๋ยวเรา
ชื่อชื่อหนึ่งครับ
ชื่อหนึ่งน้องหนึ่ง
อ่าน้องหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ดูแลการเดินเรือของเราในทริปนี้นะครับซึ่ง เดี๋ยวเราจะล่องไปเรื่อยๆ ไปทางออกทางพม่าเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ส่งส่งพี่ดาวไว้
ไปส่งพี่ที่ท่าที่ตรงนั้นหน่อยเพราะว่ากลุ่มโรฮิงญาเพื่อนพี่รออยู่นะครับผม <laughs> แม่ก็เคยมีประวัติ เคยมีประวัติอยู่โรฮิงญาคุยด้วยนะว่าเพื่อนกัน
นี่นะครับทางนี้จะเป็นสะพานมอญสะพานไม้เห็นไหม
นี่ไงสะพานไม้
แล้วเดี๋ยวเราจะพ ล่องไปวัดนะครับ
เออ ที่แรกเราจะไปที่ไหนก่อนครับน้องหนึ่ง
ไป
อันนี้ครับไป ที่ที่ไปประตูเมืองเลย
ประตูเมืองน่าจะไม่ได้ไปค่ะเดี๋ยวต้องรีบกลับมาถ่ายแสงเย็น
เออพี่ว่าเดี๋ยวมา
ได้ครับถ้างั้นไปสามวัดนะครับ
พี่จะเน้นเอาแสงเกตที่สะพาน
โอเค
จุดแรกที่เราจะไปคือวัดวังวิเวการามเก่านะครับหรือวัดหลวงพ่ออุตตมะ ซึ่งร่วมกันกับชาวบ้านอพยพชาวกะเหรี่ยงและชาวมอญ สร้างขึ้นตามแบบของศิลปะพม่าในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ท่ามกลางชุมชนในเวลานั้นครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงวัดวังวิเวการามเก่าแล้วนะคะ อยู่ข้างหน้าเรา
เป็นวัดที่จมน้ำอยู่นะครับ
เดี๋ยวให้น้องขับวนรอบหนึ่งขับขับวนรอบโบสถ์รอบหนึ่งได้ไหมฮะวน สามรอบเลยไหม ไม่ต้อง
วัดวังวิเวการามเก่าแห่งนี้ได้จมอยู่ใต้น้ำมานานหลายสิบปีแล้วนะครับ เหลือเพียงซากปรักหักพังที่ลอยเหนือน้ำขึ้นมาบางส่วนตามที่เห็นนี่เลย ถ้าใครอยากจะเดินเข้าไปชมความสวยงามของวัด และดูสิ่งปลูกสร้างแบบให้เห็นเต็มตา แนะนำให้มาช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนะครับ เพราะน้ำในแม่น้ำจะลดลงมาก จนสามารถเดินเข้าไปชมในโบสถ์และบริเวณวัดได้ทั่วเลย
วัดที่สองที่เรามาแวะนะคะ คือวัดสมเด็จเก่าเป็นวัดไทยที่ไม่จมน้ำแห่งเดียวนะคะ แต่ว่าเขาก็คือย้ายไปอยู่ที่นู่นเหมือนกันหมด ไปค่ะ ไหนสวยดีอ่ะไหนอันไหนสวยที่สุดที่หนูคิดว่าสวย
เนี่ยค่ะเหมือนหนูอะค่ะ
โอเคใส่แล้วสวยผมผมทรงเดียวกันด้วย
โอ้โหชัดเจน
คือจะบอกว่าพรีเซนเตอร์ก็หน้าตาดีใช่ไหม
อัน อันไหนสวยที่สุดการที่หนูปะนี่แหละค่ะสวยสุดแล้ว
ให้น้องก่อนนะ
ไหนขอโชว์ขอโชว์อันนี้หน่อยครับ เป็นไงเอ่ย
โชว์บล็อกหน่อยโชว์บล็อก
อ๋อ
อืม ดู
ดูใช่
ดูน่ารักขึ้นมาหรือยัง
น้องเขาบอกเปลืองแป้ง <laughs> โอเค เฮ้ยพี่ดาวใครปะแป้งให้ครับเนี่ย
เฮ้ยเราเราจะข้ามไปแผ่นดินไทยนะเราเราลี้ภัยกัน
นี่เป็นวิธีการถอยเรือครับ ห้าแรงคน ไม่ห้าแรงม้า
แรงเด็ก
โดดลงไปดิ
เอียงมาแค่กันหมด
อันนี้คือวัดศรีสุวรรณ ถ้าเรามองใต้น้ำจะเห็นนะครับ แต่กล้องเราไม่สามารถ
เราจะส่งพี่ดาวลงไปใต้น้ำเพื่อสำรวจใต้น้ำดูนะคะ
ไม่แต่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอยู่
ลองโกโปรหย่อนดูไหม
เป็นวัดของกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงสร้าง
ได้เวลาโกโปรกัน
วัดศรีสุวรรณกันน้ำลองดูไหม
เอาดิแต่มันจะหัวทิ่มแต่ว่าก็ก็อันนั้นได้ใช่ไหมก็กลับ
เรากำลังจะทำพิธีการส่งโกโปรลงไปดูใต้น้ำ
ได้ตรงนั้น
ทิ้งลงไปเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่กล้องกล้องข้างบนนี่ก็เห็น เห็นเป็นสันกำแพงเลยเห็น
กำแพงนี่ไง
ถ่ายไปดู ทริปล่องเรือของเราจะจบที่วัดที่สามนี้นะครับ และนี่คือวัดศรีสุวรรณ ซึ่งเป็นวัดของชาวกะเหรี่ยงที่จมน้ำเหมือนกัน สรุปคือทั้งสามวัดที่คุณผู้ชมได้เห็นนั้น คือตัวแทนของสามชนชาติ คือวัดวังวิเวการามเก่า เป็นวัดตัวแทนของชาวมอญ วัดศรีสุวรรณเก่า คือวัดตัวแทนของชาวกะเหรี่ยง และวัดสมเด็จเก่า คือวัดตัวแทนของชาวไทย ซึ่งเป็นวัดเดียวที่ไม่จมน้ำครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานศรีสุวรรณคีรีนะคะ ซึ่งสะพานเนี้ยจะสามารถมองเห็นสะพานไม้ของสะพานมอญได้อีก แล้วก็ตอนนี้พี่ดาวกับพี่แอนกำลังเก็บภาพภาพนิ่งกันอยู่นะคะ ไป
กำลังเก็บภาพนิ่งครับ นิ่งเลยตอนนี้นิ่ง
หิว
พี่ดาวกูหิวเรื่องเดียวเลย
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ อ่ะ
โอเค
อ่ะครับ ตอนนี้ตอนพิเศษของเราเราชื่อตอนว่าอะไรวะ
ไม่ ตอนกระหายน้ำจากล่องเรือ
อ๋อ
ชื่อตอนยาวไปปะ
ตอนนี้ ตอนตอนไม่ไม่ได้
ไม่เราต้องบอกคุณผู้ชมก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่สังขะ
ก็สังขะไงเราลงจากเรือเมื่อกี้พี่ปูก็พาไปเนี่ยแล้วเก็บแสงเย็น
แหละ
นี่เราเก็บกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็มานั่งพักผ่อนนะ รอเข้าที่พัก
รอมื้อเย็นรอมื้อเย็น
รอมื้อเย็นมื้อเย็นนะครับ
เราเมื่อเย็นพอดีว่าเราคอแห้งเพราะว่าเราล่องเรือนาน เราก็ไม่มีน้ำเปล่าน้ำอะไรกิน
น่าสงสารเนาะ
เราก็มานั่งนั่งกินน้ำก่อน
อ่ะ
นะครับ
ก็โอเค ตอนนี้ก็สังขะที่สังขะก็มืดแล้ว
มืดละ
มืดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอทานอาหารเย็นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราก็จะมาทำกิจกรรมยามเช้าของวัฒนธรรมที่นี่แล้วก็คือการ ใส่บาตรนะครับแล้วเดี๋ยวผมกับพี่ดาวเนี่ย
ใส่บาตรใส่บาตรตอนเช้า
ก็จะเก็บแสงเช้าให้คนดูช่องเราได้ดูกันด้วย
แล้วเดี๋ยวพี่
แล้วเดี๋ยวมาดูกัน
แล้วเดี๋ยวพี่ปูอ่ะจะใส่ชุดมอญเดี๋ยวตามไปดูนะว่าจะเหมือนมอญหรือเปล่า
เออ อะไรนะชุดนอน
ชุด
มอน
ชุด
มอญ
มอนมอน
อ๋อนึกว่าชุดนอนไม่ได้นอน
มอญ
ชุดมอน
มอญ
อ่าโอเคครับแล้วเดี๋ยว
อย่าลืมนะตามไปดูนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ
อ่า วันนี้เรากินน้ำก่อนนะครับคอแห้ง
โอเคครับผม
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
อีกไหม
เย้เราจะไปกินข้าวกันแล้วครับ <laughs> โคตรหิว
เอาเหรอ นี่ได้เวลากินข้าวแล้วเหรอ
อ่าปะปะปะ
ไปกินมื้อเย็นกัน เป็นไงคะพี่ดาว
โอ้ย
พี่ดาวสีหน้าแสดงออกมากเลยอ่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าช่วงเวลาแห่งความสุข โอ้โห แล้วยิ่งได้กินน้ำเก๊กฮวยด้วยเนี่ย
เป็นร้านหมูกระทะเห็นปะเดินผ่านมา
นี่มันอ๋อมีซอส
ตอนแรกนึกว่าจะจะมีแบบว่า
เหมือน สะพานอุตตมานุสรณ์ หรือที่นิยมเรียกกันว่าสะพานมอญ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ทอดยาวข้ามแม่น้ำซองกาเลีย มีความยาว แปดร้อยห้าสิบ เมตร และเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับสองของโลก รองจากสะพานไม้อูเบง ในประเทศพม่า ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี ควรค่ากับการมาเที่ยว และทำกิจกรรมที่นี่จริงๆครับ
โอเคเช้าแล้วครับเดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกันเพราะว่าที่พักเขาจะจัดชุดอย่างนี้ให้เราหนึ่งชุด
ครับ
อ่าเบื้องหลังนะครับสะพาน โอเค
เบื้องหลังมีหมาด้วยเหี้ยมีหมามีหมากัดกันสองตัว
โอเคเดี๋ยวเราไป
โอเคเดี๋ยวไปทำบุญก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกัน
อ่าไป ไป
น้อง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 ตาล อือหือ อือหือ แม่นึกว่าอยู่ใน Elle Fashion Week แล้วเราก็มาถึงกันแล้ว
ครับ
ซึ่งข้างหลังของเรานี่ก็คือ วัดวังวิเวการาม หรือว่าเป็นวัดของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ซึ่งอ่าจากที่ <laughs> มาตัดหน้าเอาไม่ใช่ หลังจากที่ทางทางอ่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิต อ่าสร้างเขื่อนขึ้นมานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ชื่อเขื่อน อ่าวชิราลงกรณ์เนาะก็
วชิราลงกรณ์ใช่ครับ
พอน้ำขึ้นท่วมสูงชาวอ่าหลวงพ่อกับชาวบ้านก็เลยย้ายขึ้นมา
ย้ายจากที่เดิมขึ้นมาที่สูง
ที่เดิม ขึ้นมาที่สูงตรงนี้ซึ่งก็เป็น background ที่อยู่ข้างหลังเรา
ครับ
นี่เองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในจะสวยแค่ไหน
ค่ะไปชมด้านในกัน
และเอาไม่เดินเดินตามอ๋อเดินตามเออโอเค ไป มึงอย่า
นี่ไงสมัยก่อน ที่ที่สวยเพราะไม่ใส่เสื้อผ้า รูปใหม่ แต่รูปนี้ไม่นาน เพราะว่าเขาเพิ่งทำไม่นานสีรูปยังสด
ไม่มึงดูข้างหลังไง สนิท
บอกว่า อันนี้คือสามห่อร้อยใช่ไหม
สามห่อร้อย
ร้อย
อันนี้ถุงละยี่สิบ
เจ็ดห่อสองร้อยไปเลย
อันนี้ถุงละยี่สิบอันนี้ถุงละยี่สิบมันร้อย
โอเคงั้นเราเรา เราฉลาดเราเอาถุงละยี่สิบอันนี้แทนโอเคไหม
ปลาหัวยุ่งปลาพม่า
ปลาทะเลพม่า
อันนี้ ปลา
ใบอ้อย
ปลาใบอ้อย
ใบอ้อย
จ้า
ปลาเกือบพม่า
ใบอ้อย
มาจากต่างประเทศทั้งหมด
มาจากต่างประเทศ
มาจากต่างประเทศอ่ะแทนเอาถุงละยี่สิบอันนี้แล้วกัน
import เข้ามา แต่อร่อยแต่อร่อยอร่อยอร่อย
มึงมั่นใจว่ายี่สิบ
นะครับหมอ
แต่ไม่มึงจะเอาใบอ้อยหรือเอาหัวยุ่ง
อันนี้เดี๋ยวดูน่ากินกว่าอันนี้มันดูยาวๆเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
เอามึงจะเอาห่อใหญ่ไหมฮะหรือเอาห่ออ๋ออย่างงี้ห่อเล็ก
เรื่องของกินเนี่ยมีความสุขสนุกสนาน
พอดีเกรงใจ
อันนี้คือไปฝาก
ไม่เมื่อกี้มึงชิมมาไหนอร่อยกว่ากันนะ
เหมือนกันแต่คือไอปลาหัวยุ่งอ่ะเขาจะใส่น้ำตาลเวลามึงทอดมึงต้องใส่น้ำตาลด้วยมันจะหวาน
เหมือนกันจ้ะ
อืม
หวานเหมือนปลากรอบบ้านเราอ่ะ
ซื้อถุงใหญ่ ซื้อถุงใหญ่ได้กินอย่างเดียวถ้าซื้อถุงเล็กได้กินทั้งสองอย่าง
เออได้กินหลายอย่าง
อ๋อ
แต่ไอไอปลาปลาใบอ้อยอ่ะเขาไม่ได้ใส่อะไรแต่คือมันจะออกเค็มๆมันเป็นปลาน้ำเค็ม
แต่ว่าไอ้ตัวเล็กๆดูน่ากินกว่า นี่จ้ะ
อ๋อ
ปลาทำกิน
เออ
ก่อนกลับบ้านพวกเราพากันแวะมาที่ด่านเจดีย์สามองค์นะครับ เป็นด่านพรมแดนไทยพม่า จากสังขละบุรีมาที่นี่ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ถ้ามาสังขละแล้วอย่าลืมแวะมาเช็คอินที่นี่ด้วยนะ มีของกินของฝากให้เลือกซื้อเยอะแยะเลย
เอาปูร้องเพลงฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยใช่
ครับ
เอาตอนนี้อยู่ที่ไหน
ไม่ ตอนนี้เราอยู่ด่านเจดีย์สามองค์นะคะเป็นชายแดนไทยพม่านะคะ
อืม
นี่ค่ะเบื้องหลังเราคือเจดีย์สามองค์ค่ะ
อ่า
ครับ
ข้างในมีอะไรเนาะ
ก็ ข้างในก็มีเจดีย์สามองค์
ไม่เดี๋ยวจะมีตลาดสำหรับขายของแล้วเราก็ข้ามฝั่งนู้นได้แต่ว่าช่วงนี้เขาปิดเขาไม่ให้เราข้ามไปเที่ยว
อ๋อ
อื
เราก็เที่ยว
อ๋อ
ม
ฝั่งเราไปก่อนนะคะ
อ่า
ทำไมเขาถึงปิดล่ะครับพี่ปู
เพราะเขาล็อกประตูไว้ถ้าเขาเปิดเราจะเรียกว่าเปิดเลยเดี๋ยวเขาปิด
งั้นเราต้องไปหากุญแจ
เขาไม่ให้แล้วล่ะดูดูพวกเราเขาไม่ให้เราเข้าแล้วแหละ
ลองไปแหกดูก็ได้เผื่อเขาจะมีคำตอบ
โอเค
พอพอไปไปช้อปปิ้ง
ให้เรา
งั้นเดี๋ยวไปช้อปปิ้งฮัลโหลโลโลที่ยุทธทำไม
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ไปครับ ไม่เอา เพลงนี้เก่าแล้ว
แต่อย่าง และสำหรับทริปนอกอุทยานของพวกเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่แปลนจะมาเที่ยว ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย มีความสุขตลอดเส้นทางนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ